สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งอีกนะคะ กับคุณครูจุราภรณ์ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ เรื่องจำนวน ห้า และ หก ของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ จำนวนนับตั้งแต่ สิบ และ ศูนย์ ค่ะ ต่อไปก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง เมื่อกำหนดสิ่งของหรือภาพที่มีให้จำนวน ห้า และ หก ให้นะคะ นักเรียนสามารถบอกจำนวนได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของจำนวน ห้า และ หก ได้ ข้อสาม นักเรียนสามารถอ่านและเขียนเลขฮินดูอาราบิกเลขไทยและแสดงจำนวนนับ ห้า และ หก ได้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มการเรียนเลยนะคะ จำนวน ห้า นักเรียนมาช่วยกันนับนะคะ ห้า อันนี้คืออะไรคะ หนังสือ หนึ่ง นับนะคะ นับตามคุณครู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนังสือ ห้า เล่ม อ่านตามคุณครูนะคะ หนังสือ ห้า เล่ม ต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปากกา ปากกามีกี่ด้ามคะ เรานับได้เท่าไหร่คะ จำได้ไหม ห้าค่ะ ถูกต้อง ปากกาห้าด้าม พูดตามคุณครูนะคะ ปากกาห้าด้าม ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ แตงโม แตงโม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตงโมมีกี่ชิ้นคะ ห้าชิ้น เก่งมากค่ะ พูดตามนะคะ แตงโมห้าชิ้น เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ยังอยู่ที่จำนวนห้านะคะ อันนี้อะไร หมีค่ะ เอานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า อ่า มีหมีห้าตัว พูดตามค่ะ หมีห้าตัว ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ มือ นิ้วมือ ดูนะคะ มีกี่นิ้วคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีนิ้วทั้งหมดกี่นิ้วคะ ห้านิ้วอ่านักเรียนลองยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วสิคะ เก่งมากค่ะ นิ้วเรา นิ้วมือเราหนึ่งข้างมีห้านิ้วนะคะ มือ นิ้วมือห้านิ้วอ่ะพูดตามค่ะ นิ้วมือห้านิ้ว ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ เป็ด อ่ะ ลองมานับนะคะ หนึ่ง หนึ่ง อะไรคะ สอง ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ สาม สี่ ห้า อ่ะ นับอีกสักครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเป็ดอยู่กี่ตัวคะ เป็ดห้าตัวค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ มาดูนะคะ อันนี้คือเลขฮินดูอาราบิกค่ะ ส่วนต่อไปนี่คือเลขไทย มาดูที่เลขอาราบิกก่อนนะคะ เลขอาราบิกเขียนยังไง ดูนะคะวิธีเขียน หนึ่ง ขีดลงมา สอง โค้งค่ะ ทำเป็นท้องเลขห้านะคะ สอง ส่วนที่สามคือขีดข้างบนค่ะ สาม นี่คือเลขห้าอาราบิกนะคะ ต่อไปอันนี้คือเลขห้าไทยค่ะ หอดหัวกลมๆหนึ่ง แล้วก็ขีดลงตามเส้น นักเรียนลองขีดตามนะคะ เขียนตามคุณครูนะคะ เขียน เขียนในอากาศก็ได้ เลขห้าจะขมวดหัวข้างบนค่ะ ต่างจากเลขสี่นะคะ เลขสี่จะไม่ขมวดค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือตัวหนังสือนะคะ เขียนยังไงคำว่าห้า หอ หอ อา หาไม่โท ห้า สะกดตามครูนะคะ หอ อา หา ไม่โท ห้า เก่งมากค่ะ ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ กรอบสิบ กรอบสิบหมายถึง มีช่องอยู่สิบช่อง แล้วเราจะระบายสีเท่าไหร่คะ ระบายสีไปห้าลูก อ่ะ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าลูกค่ะ เก่งมาก อ่า ต่อไปค่ะ ไปที่จำนวนหกนะคะ อ่ะ มานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกโป่ง ทั้งหมด หกลูกอ่ะพูดตามค่ะลูกโป่งหกลูก ลูกโป่งหกลูกนะคะต่อไป อันนี้คือตัวอะไรคะ นกอ่าหนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก มีนกทั้งหมดกี่ตัวคะ หกตัวค่ะ นกหกตัว ต่อเลยนะคะ อันนี้คืออะไร พี่กบนะคะกบนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กบกี่ตัวคะหกตัว ต่อค่ะอะไรคะ เป็ดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็ดหกตัวพูดตามคุณครูนะคะเป็ดหกตัว ต่อไปค่ะอันนี้คือมือมือคนเรานะคะห้า มือสองข้าง อันนี้มานับนิ้วมือกันนะคะเด็กๆเอามือขึ้นมาสองข้างแล้วก็ทำเหมือนรูปภาพเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก นิ้วมือหกนิ้วเก่งมากค่ะ ทำตามเอานับอีกสักรอบค่ะนับนิ้วอีกสักรอบ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า และ หกค่ะมีนิ้วทั้งหมดหกนิ้วนะคะทีนี้เรามาดูตัวเลขกันนะคะ เลขฮินดูอาราบิกเขียนยังไง เลขหกนะคะ จะเริ่มที่ ข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เห็นตัวเลขไหมคะเลขหนึ่งอ่าดูตามที่ครูพาเขียนนะคะ ขีดจากข้างบนลงมาม้วนกลมๆข้างล่างอันนี้คือเลขหกนะคะ ดูอีกสักรอบนะคะ ขีด ขีดจากข้างบน ลงข้างล่างอันนี้คือเลขหก อาราบิกนะคะ ต่อไปมาดูเลขไทยค่ะ เขียนยังไงเลขไทยอ่า มา เด็กๆใช้นิ้วเขียนตามเลยนะคะ เขียนตามในอากาศก็ได้ค่ะ ม้วนหัวกลมๆนะคะ ขีดลงตามเส้นที่ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่าแล้วก็ขีดขึ้นอันนี้คือเลขหกนะคะอีกสักรอบค่ะเอานิ้วขึ้นมาเอาเขียนตามค่ะม้วนกลมๆ ถอดเป็นหัวแล้วก็โค้งนะคะ โค้งกลมๆทำสวยๆแล้วก็ขีดขึ้นหางขึ้นอันนี้คือเลขไทยค่ะเลขไทย มาดูตัวหนังสือนะคะเขียนยังไง หอ โอกหก สะกดตามครูนะคะ หอ โอก หก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะมาดูอันนี้ตามกรอบสิบนะคะ กรอบสิบ มี เราจะมาระบายสีลงกรอบสิบนะคะเลขหกเราก็จะระบายไปกี่ช่องคะ ถูกต้องค่ะ เลขหกก็ระบายไปหกช่องอ่านับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกครบค่ะอ่าต่อไปจบจะจบแล้วค่ะเหลือนิดนึงมาทบทวนกันก่อนนะคะ เลขห้าค่ะฮินดูอาราบิกฮินดูอาราบิกข้อไหนคะกขอคอ ขอไข่ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะเลขไทยข้อไหนเอ่ย เลขไทยตอบได้เลยข้อคอควาย สุดท้ายตัวหนังสือ กอไก่ค่ะหออาหาไม่โทห้าต่อไปค่ะเรามาทบทวนกับเลขหกนะคะ ฮินดูอาราบิกค่ะข้อไหนคะกขอคอ ข้อคอควายถูกต้องค่ะตัวเลขไทยล่ะคะข้อไหน กอไก่ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายหกขอไข่นะคะ ทบทวนอีกนิดนึงจะจบแล้วค่ะคลิปที่สาม เรื่อง จำนวนห้าและหกนะคะผีเสื้อตัวนี้สีฟ้าเนี่ยมีเลขอะไรคะ เลขห้า ค่ะเลขห้าหออาหาไม่โทห้าภาษาอังกฤษล่ะคะ F I V E five แปลว่าห้าเอาอ่านตามคุณครูนะคะ F I V E five แปลว่า ห้าเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะผีเสื้อตัวนี้ เลขอะไรคะ เลขหกนะคะเลขหกหอโอก หก ภาษาอังกฤษล่ะคะ S I X S I X หก แปลว่า หก เอาละค่ะ เราได้เรียนเลข ห้า กับเลข หก ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปที่สี่นะคะ เรื่องเอ่อจำนวนที่ เจ็ด กับ แปด นะคะ แล้วเจอกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ